ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากๆเลย นักเรียนคะ วันนี้นะคะ ครูจะมาสอนหนังสือเล่มใหญ่ แต่ก่อนที่จะเข้าหนังสือเล่มใหญ่ครูอยากจะถามว่าที่บ้านนักเรียนเลี้ยงสัตว์อะไรบ้าง หมู ควาย เป็ด ไก่ นก อ้าว วันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนจะเกี่ยวกับเป็นสัตว์ที่อยู่ในทุ่งนา ดูซิว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับควายหรือเปล่านักเรียนดู ในรูปมีรูปอะไรบ้างคะ มีรูปอะไรบ้าง ควาย ควายสีอะไร ดำ อันนี้ใครอ่ะทำไมถึงรู้ว่าเป็นยายอ่ะ ดูหน้าตาเหมือนจะแก่ๆแล้วใช่ไหมอ๋อ เป็นยาย วันนี้เราจะมาอ่านเรื่องตามไม่ทัน เดี๋ยวคุณนางจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ ตามไม่ทัน ดูนะ นักเรียนคะดูรูปซิอันนี้เป็นรูปอะไร งู อันนี้ล่ะคะ งูสีอะไรเนี่ย เขียว งูสีเขียว ปูสี ส้มส้มเหลืองเหลืองอ้าวคุณนางอ่านให้ฟังนะคะ ปูเดินตามงู เดินตามงูไม่ทัน เอ๊ะทำไมนะ ปูเดินตามงูไม่ทัน รูปอะไรคะ
แมว
อันนี้แมว แมวกับอะไร ปู แมวเดินตามปู เดินตามปูไม่ทัน แมวเดินตามปูทันไหมคะ ทันหรือไม่ทัน ในเรื่องทันหรือไม่ทัน ไม่ทันต่อไป ทั้งแมว ทั้งควาย ทั้งยาย นอนกองกันตรงนั้นเอง แสดงว่าทุกคนกระโดดลงไปหมดเลยใช่ไหม ใช่ไหม
ลงไม่ได้แล้ว
มันลงไม่ได้แล้ว อาจจะลงแล้วก็ทับกันเหนื่อยไหมคะ โอ้ยอาจจะได้รับบาดเจ็บ อ้าว ต่อไปครูจะให้นักเรียนอ่านพร้อมกับครูนะคะ เริ่มนะคะ 1 2 3 ตามไม่ทัน ตามไม่ทัน ปูเดินตามงู เดินตามงูไม่ทัน แมวเดินตามปู เดินตามปูไม่ทัน ทั้งแมวทั้งควาย ทั้งยายนอนกองกันตรงนั้นเอง อ้าว ต่อไปขออาสาสมัครอ่านพร้อมครูนางค่ะ โอ้ยเยอะจังเลย เอาแบ่งครึ่งแล้วกันนะคะ ตั้งแต่สกายจนถึงแอนฟิลอ่านพร้อมครูนางนะคะ 1 2 3 ตามไม่ทัน ตามไม่ทัน ปูเดินตามงูเดินตามงูไม่ทัน อ่านพร้อมกันนะ แมวเดินตามปู เดินตามปูไม่ทัน ฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้บ้างนะคะ นะ ตั้งแต่น้องฝนมานะคะ ดูนะ คนไม่ได้อ่านก็ดูตามเพื่อนด้วยนะคะ ควายเดินตามแมว เดินตามแมวไม่ทัน อีกหนึ่งหน้านะคะ อ้าว ยายเดินตามควาย เดินตามควายไปไม่ทัน อ้าว ครูจะขออาสาสมัครอ่านเอง ขออาสาสมัครหน่อยค่ะ โอ้ เยอะมาก งั้นครูเริ่มจากแอนฟิลนะคะ แอนฟิลอ่านเลยครับ
เดินตามงูเดินตามงูไม่ทัน
ต่อไปเอาฮอตยกมือค่ะ
แมวเดินตามปูเดินตามปูไม่ทัน
อ้าว ต่อไปเราจะมาอ่านพร้อมกัน 1 2 3
ตามไม่ทัน
เอาใหม่มีหนึ่งคนไม่ยอมอ่าน 1 2 3
ไม่ทัน ตามไม่ทัน
อ่านดีๆ
ปูเดินตามงูเดินตามงูไม่ทัน แมวเดินตามปูเดินตามปูไม่ทัน
ต่อไป
ทั้งแมวทั้ง
โอเค ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ อ้าว ต่อไปครูจะมาเล่นเกมซ่อนคำ ครูจะเปิดหน้าปริศนา แล้วให้เราอ่านก่อนนะ อ่านก่อนนะ ช่วยครูถือหน่อยครับ อ้าว ดู เอาหน้านี้แล้วกัน อ่านพร้อมกันหนึ่งรอบค่ะ อ้าว อ่านพร้อมกันค่ะ คำว่าอะไรหายไปคะ แน่ใจ เปิดแล้วนะ ถูกไหม ถูก อ่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไป ครูจะแจกบัตรคำให้ เปิดคำให้เพื่อนดูแล้วอ่านคำของตัวเองค่ะ เริ่มจากบูบู คำที่หนูได้คือคำว่า เพื่อนออกเสียงพร้อมกัน ออกเสียงพร้อมกัน ต่อไป คำต่อไป รู้ความหมายของคำหรือเปล่า รู้หรือเปล่า อ้าวแมว แมวเป็นคนหรือเป็นสัตว์ อ่ะทำท่าแมวแมวสิ แมวอ่ะคนต่อไป ควายเป็นยังไง ควายอยู่ที่ไหน อ๋อ ทุ่งนา เดิน เดินทำแบบยังไง อ่ะเดิน เดิน อ่ะเดิน เดิน วิ่ง วิ่ง โอ้ วิ่ง กระโดด กระโดด โอเค นั่งที่เลยค่ะ ต่อไปครูจะเริ่มอ่านนะคะ แล้วถ้ามีคำของนักเรียนออกมานี้นะ ออกมาทำให้เพื่อนดูเลยนะ ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ อ้าว ดู อ่านพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม คำว่าอะไร อยู่ตรงไหน ยืนข้างๆค่ะ เดินมีกี่ที่คะ สองที่ อ้าว เพื่อนอ่านพร้อมกัน เดิน ไป ปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ ถือให้ครูก่อน จากที่เราเรียนนะคะ เรื่องอะไรนะลูก เอ๊ะ ครูนางถามก่อน ก่อนที่เราจะแสดงบทบาทสมมุติ ตัวละครมีอะไรบ้างคะ มีควาย ปู แมว ยาย งู อ้าว ครูถามก่อน ตอนแรก อะไรเดินตามอะไร
ปูเดิ ตามงู
ปูเดินตามงู แล้วหลังจากนั้นอะไรตามงูนะ
แมวเดินตามปู
อ้าวแมวก็เดินตาม หลังจากนั้นควายเดินตาม ควายเดินตามแมว แล้วหลังจากที่เขาเดินตามเดินตามกระโดดลงรู สุดท้ายเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น กองอยู่ตรงไหน ตรงพื้นตรงรูใช่ไหมนอนกองยังไงเอานอนกองยังไงนอนกองยังไงอ๋อ เขานอนไปกองหมดเลยอ้าวขึ้นมาจากรูค่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะแสดงบทบาทสมมุติ นั่งลงก่อนขออาสาสมัครในการอ่านก่อน อ่านสองคนเนาะดีไหมช่วยกันอ่านโอเคอ้าวอาสาสมัครออกมาตรงนี้ เพื่อนอ่านไปถึงหน้าไหนแล้วแล้วค่อยออกมาแสดงนะคะ ฟังนะมีชื่อตัวเองอยู่หรือเปล่าตัวเองเป็นสัตว์อะไรในนั้น
ตามไม่ทัน ปูเดินตามงูเดินตามงูไม่ทัน
เป็นยังไงคะปู เดินตามงู งูอยู่ไหน แต่เดินตามงูทันไหม ไม่ทันเอากลับไปนั่งที่เดิมต่อไป
แมวเดินตามปูเดินตามปูไม่ทัน
ต่อไปนะคะถ้าชี้ให้ชี้แบบนี้ไปเลยเนาะไม่ชี้เป็นคำๆนะคะอ้าว ถือไมค์ค่ะถือแล้วชี้ไปเลยนะอ้าว อ่านใหม่อีกหนึ่งครั้งค่ะ
แมวเดินตามปูเดินตามปูไม่ทัน
แมวเดินตามปูปูอยู่ไหน ปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ